อันนี้ต้นขนุนนะคะท่านผู้ชม บางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักขนุนก็ได้นะคะ เหมือนเพื่อนของอาจารย์นะคะ ที่อยู่อัฟกานิสนะคะ เขาบอกว่าเขายังไม่ไม่รู้จักต้นอันนี้คือต้นอะไรนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้จะถ่ายภาพให้เขาส่งให้เขาดูว่า จะว่าเป็นผลไม้ก็ได้นะ จะว่าเป็น พืชที่สามารถเอามาลวกจิ้มนะคะ เป็นผักก็ได้นะคะ ใบก็รับประทานได้ อันนี้เป็นหำขนุนนะคะ เป็นหำขนุนเนี่ย ไอ้พวกนี้นะคะ สามารถกินกับพริกผงหรืออะไรได้นะคะ อันนี้ใบอ่อนก็กินได้นะคะ เวลาเขาโตมาเป็นลูกที่แก่ก็จะเป็นขนาดนี้ ก็รอให้สุกนะคะ สามารถเอาไปทำอาหารได้ และแบบนี้ก็สามารถเอาไปลวกนะคะ ลวกจิ้มได้ แล้วก็แบบนี้จะเอาเป็นทำแกงนะคะ ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นต้นอเนกประสงค์ที่สมควรที่จะปลูกไว้ในบ้านนะคะ เป็นการเกษตรที่ควรจะปลูกไว้ในบ้าน สิ่งที่จะต้องมีเลยนะก็คือ อาจจะเป็นมะนาว ตะไคร้ ส้มโอ นะคะ แล้วก็ น้อยนานะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือขนุนนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่ควรปลูกไว้ประจำบ้าน หรือประจำถิ่นที่เราอาศัยอยู่นะคะ เพราะถือว่าสามารถเอามาทำเป็นอาหารเลี้ยงดูเราได้นะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี